ตอนนี้ผมอยู่ในฟอร์มที่ดีมาก
อ่า
ก็คิดว่าทำยังไงต่อไปเราถึงจะแบบเล่นอย่างเงี้ยคือมาตรฐานเราอะเล่นให้ได้อย่างเงี้ยทุกนัดอะผมว่ามันเยี่ยมอะใครก็ได้ที่แบบลงไปนัดใหญ่ๆอย่างเงี้ยแล้วยิงได้อะไรเงี้ยแล้วก็หายไปเลยมันมีให้เห็นเยอะแยะแต่ผมไม่อยากเป็นอย่างนั้นนะผมอยากแบบ คนยังจำได้ว่าแบบเนี่ยไอ้มุ้ยอะที่แบบมันเล่นดีๆอะไรเงี้ย
ผลงานช่วงนี้ของธีรศิลป์ แดงดาต้องยอมรับว่า เป็นที่กล่าวถึงของแฟนคลับทั่วไปนะฮะ
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับมุ้ย
ก็ ส่วนตัวผมก็รู้สึกภูมิใจครับดีใจมากที่เราลงไปแล้วเราทำได้อะไรเงี้ย
อืม อืม ครับแล้วส่วนตัวของตัวเองพอใจไหมในฟอร์มของตัวเอง
ณตอนนี้บอกว่าได้คำเดียวพอใจมากเพียงแต่ว่า
อืม
ผมฟุตบอลนะมันไม่ได้เล่นแค่แบบช่วงเดือนสองเดือนเท่านั้นซึ่งสิ่งที่ผมต้องคิดต่อไปอะไรเงี้ยคือแบบรักษาฟอร์มหรือรักษามาตรฐานของผมอะให้มันแบบยาวไปเป็นอีก10
ครับ
ปีอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้ผมก็คิดว่าแบบ ตอนนี้ผมอยู่ในฟอร์มที่ดีมาก
อ่า
ก็คิดว่าทำยังไงต่อไปเราถึงจะแบบเล่นอย่างเงี้ยคือมาตรฐานเราอะเล่นให้ได้อย่างเงี้ยทุกนัดอะผมว่ามันเยี่ยมอะใครก็ได้ที่แบบลงไปนัดใหญ่ๆอย่างเงี้ยแล้วยิงได้อะไรเงี้ยแล้วก็หายไปเลยมันมีให้เห็นเยอะแยะแต่ผมไม่อยากเป็นอย่างนั้นนะผมอยากแบบ คนยังจำได้ว่าแบบเนี่ยไอ้มุ้ยอะที่แบบมันเล่นดีๆอะไรเงี้ยอยากให้เป็นอย่างนั้นมากกว่า
หลายคนไปมองว่า GPL ยิงแค่9แต่จริงๆแล้วรวมทุกถ้วยเนี่ย10 17 18ได้แล้วมั้งครับใช่ไหมครับ
ก็น่าจะประมาณนั้น
อ่า
ซึ่งผมก็ไม่ได้นับเท่าไหร่ก็ ตอนนี้ก็คือแบบอยากลงไปทุกนัดอะไรเงี้ยแล้วก็ยิงประตูให้ได้ทุกนัดละผมว่ามีความสุข
ครับส่วนตัวนักเตะเองอย่างมุ้ยเองก็คงไม่ชอบหรอกครับกับการเอามุ้ยไปเปรียบเทียบกับนักเตะในตำนานนะฮะพอมุ้ยรุ่งขึ้นมาทุกคนก็จะไปพูดถึงว่า เก่งกว่าปิยพงษ์หรือเปล่าเก่งกว่าซิโก้หรือเปล่าส่วนตัวรู้สึกยังไงฮะกับการเอาถูกเปรียบเทียบกับตำนานทั้งสองคนนะครับ
อ๋อก็ส่วนตัวก็รู้สึก ดีใจ
อืม
ดีใจที่แบบเหมือนแบบเฮ้ยเราถึงระดับนั้นเพราะว่า
อืม
คือตอนแรกที่เริ่มเล่นฟุตบอลอะไรเงี้ยก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมาถึงจุดนี้ได้อะไรเงี้ยซึ่งการที่แฟนบอลนำไปเปรียบเทียบเนี่ยก็รู้สึก ดีใจว่าแบบเฮ้ยเราใกล้เคียงแล้วเราเขาเห็นว่าแบบเราอะมีฝีมืออะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
จริงๆแล้วผมก็อยาก เป็นตัวผมเองมากกว่า
อืมเป็นมุ้ย
คือเขาเป็นเปรียบเทียบได้ ไม่ผิดแต่ว่าคือส่วนตัวผมอะอยากแบบ ให้เป็นผมอะ คือแบบคนต่อไปอาจจะมาแบบรุ่นน้องอาจจะแบบเล่นเหมือนมุ้ยอะไรเงี้ย
อ่า
ผมว่ามันแบบมันเจ๋งกว่าที่จะแบบว่า แบบเล่นคล้ายเขาแต่ผมว่าสไตล์ผมก็อาจจะแบบไม่เหมือนไม่ได้คล้ายหรอกเพียงแต่ว่าเขาแบบ ยกว่าแบบเป็นศูนย์หน้าทีมชาติเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยแบบตามเป็นพวกรุ่นพี่ไปอะไรเงี้ย
ครับแล้วจริงๆแล้วไอดอลของมุ้ยตอนเด็กคือใครครับคุณพ่อหรือเปล่า
ก็ตอนเด็กๆยอมรับว่าไม่ค่อยได้ดูบอลเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ก็มีแบบคุณพ่อคอยแบบเตะบอลซึ่ง ก็ยอมรับว่าเป็นคุณพ่อเพราะว่าคุณพ่อนี่ เล่นฟุตบอลแบบเหมือนเป็นคนบ้าครับ ก็ เคี่ยวเข็นผมมาอะไรเงี้ย
เออ
ถ้าพ่อไม่ได้บ้าบอลขนาดนั้นนะผมว่าผมไม่มาถึงวันนี้
เออ
ต้องยอมรับว่าแบบคุณพ่อมีแบบส่วนร่วมอย่างมากในชีวิตผม
ครับทุกวันนี้ยังดุอยู่ไหมครับ
ทุกวันนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยดุแล้วเพราะว่าเหมือนเขาอยากให้แบบให้ผมคิดเองอยากให้แบบ คิดว่าผมคงคิดได้ว่าผมแบบ ก็มีประสบการณ์ไปอยู่ที่อื่นมาเขาจะไม่ค่อยบอกมากแล้วผมเป็นอะไรไม่รู้ถ้าสมมติบอกมากหรือบังคับอะไรเงี้ยผมว่าวัยรุ่นทุกคนเป็นนะมันจะรู้สึกต่อต้านถ้าอยากทำเนี่ยทำเองทำเองดีกว่าไม่ต้องมีให้ใครมาบอกอะไรเงี้ย
หลายคนเป็นห่วงครับมุ้ยในการเล่นทีมชาติมองว่ามุ้ยอึดอัดเพราะว่าเล่นหน้าเป้าคนเดียวนะฮะหรือจริงๆแล้วมุ้ยเป็นคนที่ปรับได้กับทุกเกมทุกแท็กติก
ก็ อาจจะเป็นช่วงแรกๆมากกว่าซึ่งแบบโค้ชยังมาปรับเทคนิคอะไรเงี้ยซึ่งจะเห็นว่าแบบผมเหมือนโดดเดี่ยวไปอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงหลังๆมาอะไรเงี้ยก็เริ่มแบบเริ่มดีขึ้นเริ่มมีคนมาช่วยมากขึ้นผมเริ่มฟรี
อืม อืม อืมอืม
มากขึ้นเริ่มแบบมีอิสระในการเล่นมากขึ้นก็ทำให้แบบ เหมือนผมเล่นเล่นง่ายขึ้นได้สัมผัสบอลเยอะขึ้นแล้วก็แบบมันอาจจะมีความมั่นใจจากการที่แบบเราได้เล่นบอลมากขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งช่วงแรกๆมันอาจจะได้บอลน้อยไปอะไรเงี้ย
มีคำถามจากแฟนคลับนะครับถามว่าทำไมมุ้ยถึง ไม่ยิงจุดโทษและไม่ยิงฟรีคิกถ้ายิงจุดโทษหรือฟรีคิกอาจจะได้สกอร์มากกว่านี้
ก็อยากยิงครับจุดโทษอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือน เหมือนอาจจะมีฝังใจมาตอนเด็กๆด้วยอะไรเงี้ยผมยิงไม่เข้าแต่ว่าช่วงหลังๆมาก็ยิงได้คือไม่ได้แบบว่าเอ้ยจุดโทษแล้วเราต้องยิงอะไรเงี้ยถ้าถึงเขายิงจริงๆอะไรเงี้ยก็สามารถยิงได้ส่วนฟรีคิกก็ ตอนนี้ก็ต้องยอมพี่โก้ไปก่อนครับรอพี่โก้พลาดเมื่อไหร่ค่อยขึ้น
ไปแย่
ค่อยขึ้นแต่ไม่รู้ตัวเองจะขึ้นได้หรือเปล่านะแต่รอให้เขาพลาดก่อน
ถามถึงหลายคนตั้งความหวังกับธีรศิลป์ แดงดามากว่าต้องไปค้าแข้งยุโรปนี่แหละคือคนนี้แหละที่ต้องไปค้าแข้งต่างประเทศถามใจจริงๆเลยอยากไปไหม
ใจจริงๆผมอยากไปครับอยากไปมาก
อืม
เพราะว่าเหมือนผมอะเคยไปครั้งหนึ่งแล้วซึ่งแบบมันเป็นเหมือนการแบบส่งตัวไปอะไรเงี้ย
อืม อืม
ความรู้สึกมันไม่เหมือนกับที่ผมได้เล่นตอนเนี้ย
อืม
คือตอนนั้นมันเหมือน เหมือนแบบได้ไปซ้อมได้ไปอยู่จริงแต่ว่าแบบความรู้สึกเราไม่ได้แบบไปแข่งขันกับเขาอะ แต่ว่า
อืม
ตอนเนี้ยถ้าคิดว่า ตัวเองมีโอกาสอะไรเงี้ยก็อยากไปลองดูสักครั้งเหมือนครั้งนั้นอะเราไปมาแล้วเราพอรู้แล้วอะว่าแบบเราควรจะแก้ไขยังไงอะแต่ว่าถ้าครั้งเนี้ยไปผมว่ามันก็ต้องแบบอยากทำให้ดีกว่าเดิมอะ
อืม
อยากให้ไม่เหมือนครั้งที่แล้วที่ได้มีโอกาสไปมาอะไรเงี้ย
ครับรูปร่างเราเสียเปรียบไหมณตอนนี้ความแข็งแกร่ง
ก็เสียเปรียบครับ
เออ
บอกก็อาจจะเป็นพวกแบบความแข็งแรงอะไรเงี้ยซึ่งผมว่าเนี่ยในโซนเนี้ยโซนผมว่าเอเชียอะไรมันก็ยังเสียเปรียบอยู่พวกญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแต่ว่า มันก็
ใช้สมองและแท็กติกเข้ามาช่วย
ต้องแบบ มันก็ต้องแบบใช้อย่างอื่นเข้ามาช่วยอะไรเงี้ยจะเห็นว่าแบบพวกนักเตะญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็จะไม่ได้เล่นแบบพวก ลีกที่ใช้ความแข็งแรงของร่างกายเยอะๆอะไรเงี้ย
รู้สึกไงวินนี่บอกว่าสามารถเล่นบุนเดสลีกาได้สบาย
ก็ <laughs> อันนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันอะไรเงี้ยก็ไม่ก็คือก็ดีใจว่าแบบเขายอมรับว่าแบบเราเล่นได้อะไรเงี้ยแต่ว่า คือผมว่าถ้าเราไปจริงๆมันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก
อืม
คือมันมีเยอะกว่านั้นนะผมว่าพอผมเคยไปสัมผัสมาผมว่ามันไม่ใช่แค่เราไปเล่นบอลอย่างเดียวอะคือมันมี ชีวิตนอกสนามที่เราต้องอยู่เราต้องดูแลตัวเองสังคมใหม่อะไรเงี้ยผมว่าการปรับตัวอากาศอาหารอะไรเงี้ยผมว่ามันยากมันไม่ใช่แบบว่า ผมแบบโอเคในไทยอะไรเงี้ยอาจ จะดูดีอาจจะแบบ เล่นได้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าไปจริงๆแล้วมันไม่ได้กลับมาอะไรเงี้ยมันไม่มีอะไรการันตีว่าแบบผมไปเล่นที่อื่นแล้วมันจะประสบความสำเร็จอะเหมือนเราก็ต้องแบบไปเสี่ยงทายดูอะแต่เราก็แบบแต่ผมก็พร้อมอะที่จะแบบที่จะไปลองดูว่าแบบ เราเล่นได้จริงๆหรือเปล่าก็ ขอบคุณมากครับกองเชียร์ที่ทั้งคอยชื่นชมแล้วก็ คอยตำหนิคอยว่าอะไรเงี้ยผมว่า ถ้าเอาลองคิดดีๆมันก็ อาจจะแบบ มีข้อมูลที่แบบผมต้องไปแก้ไขอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งก็ต้องขอบคุณคนที่คอยติด้วยซึ่งทำให้ผมอะนำจุดนั้นมาพัฒนาว่าแบบเรายังไม่ดีตรงจุดไหนอะไรเงี้ยส่วน ก็ขอบคุณพวกแฟนบอลที่ให้กำลังใจก็ต้องขอบคุณว่าเหมือนเวลาผม ท้อแท้เหนื่อยอะไรเงี้ยก็ยังมีกำลังใจพวกเนี้ยคอยแบบกระตุ้นให้พวกผมว่าแบบยังมีคนคอยให้กำลังใจผมอยู่ก็ขอบคุณแฟนบอลทุกคนมากครับ
Current moment. Kilkenny leaving that one a bit short. Now Thailand perhaps with a chance to launch a counter. Somphon on the outs. Great chance, and Thailand have scored through Teerasil. Incredible! Suncorp Stadium is stunned, apart from the small pocket of Thailand fans who are going absolutely wild. It's the first time they have ever scored a goal against Australia. Teerasil Dangda.
The danger man for Thailand with an exquisite volley on the far post. Now Kilkenny trying to spread the game. Not enough pace on the pass. And Thailand broke this time with conviction, and it's the overlap down the right-hand side. They got a bit of running power that they lacked on a previous counter-attack. It's a delightful cross and the cushion finish from Teerasil. It's super stuff from the Thais. Jakapan with a beautiful cross, perfect tail. Lucas Neill beaten by the flight of the ball. Mark Schwarzer stranded, and Teerasil with a gorgeous finish for Thailand.